สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ครับ สำหรับ เปี่ยมชัยฟาร์มครับมาจากอำเภออุบลรัตน์ครับจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมเปี่ยมชัยฟาร์มนะพ่อเพิ่นนี่เป็นเจ้าเงินอุทัย
ครับผม
แม่เพิ่นล่ะครับผม
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของเพชรอุดร
ครับผม
น้ำเสื้อมานี่ได้จักปีละครับจำหน่ายเกษตรกรเฮา
รีดน้ำเชื่อนี่ น่าจะประมาณสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนได้
ครับถ้าลูกที่ออกเลยเป็นลูกที่ผสมตัว
อ๋อนะครับผม ป้าพี่น้องถ่ายนี่ม่นมึงขึงนะครับผมเป็นไทยบักนาวตัดได้พี่น้อง ครับอันไอ้เนาะไอ้เนาะ
ครับชัดเจนครับผม
ครับผมโอ้นะครับผมมีโอกาสนะครับผมครูสิไปหาเสี่ยโซ่หอดหมองหอดบอลนะครับผมไปเยี่ยมหอดฟาร์มนะครับเปี่ยมชัยฟาร์มนะครับพี่น้องแต่พี่น้องเฮาเขาไปสู่มือหน่อยเนาะ
ครับ
ถ้าพี่หาน้องเฮาสนใจอยากเขาไปสอบไปถามหรือว่าไปศึกษาหาความรู้ ครับผมไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมไอ้ครับแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาหูจักนะครับ
ครับ สำหรับ เปี่ยมชัยฟาร์มครับมาจากอำเภออุบลรัตน์ครับจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมเปี่ยมชัยฟาร์มนะครับพี่น้อง
เปี่ยมชัยฟาร์มครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มีชื่อมีเสียงอยู่ทั้งจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
นะครับพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับผมครูมีโอกาสได้มาทั้งบึงสามพรานพี่น้องมีเห็นพอพันธุ์หลายๆตัวนะครับพี่น้องครับแต่ว่าลักษณะเด่นลักษณะแตกต่างกันไปนะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับผมขออนุญาตไอ้ซื้อจังไหนเนาะครับผม
ทีมงานเสี่ยโซ่ครับผม
ทีมงานเสี่ยโซ่นะครับผมทีมงานของเสี่ยโซ่นะครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณนะครับผมเสี่ยโซ่นะครับผมและกับทีมงานนะครับผมให้เกียรติคู่วุฒินะครับพี่น้องได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ให้พี่ให้น้องให้เบิ้งนะครับผมและก็มีโอกาสทางเดินหลายๆทางเนาะครับเนาะครับผมพอพันธุ์ตัวนี้เพิ่นมีซื้อมาจากไหนเนาะครับ
ครับผม เพชรเหนือเก้าครับผม
เพชรเหนือเก้านะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องตัวจริงเจ้าเพชรเหนือเก้านะครับพี่น้องที่มีทั้งสายอุทัยและก็สายอีสานเลยบวกกันนะครับพี่น้องบัดที่นี่นะครับผมผมสิถามว่าจังสี่เจ้าเพชรเหนือเก่านี่เพิ่นอายุจักปีแล้วเนาะครับ
เพชรเหนือเก้าเนี่ยสามปีแปดเดือนแล้วครับ
สามปีก็แปดเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดที่นี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดแม่ใดเนาะครับไอ้ครับ
พ่อนี่เป็นลูกเงินอุทัยครับ พ่อเป็นเงินอุทัยครับ
พ่อนี่เป็นลูกของเงินอุทัย
พ่อเป็นเงินอุทัยแล้วครับมาเป็นลูกชายเงินอุทัย เพชรเหนือเก้าเป็นลูกชายเงินอุทัย
อ๋อพ่อเพิ่นนี่เป็นเจ้าเงินอุทัย
ครับผม
แม่เพิ่นล่ะครับผม
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกสาวของเพชรอุดร
ครับผม
อ๋อแสดงว่าควายตัวนี้คืออ่าตามที่ครูวุฒิเว้าดูบางเบื้องต้นก็คือหมายถึงว่าเอาทั้งสายอุทัยและก็สายอีสานเข้ามาบวกกันเลย
ครับ ครับเป็นการผสมครับสองสายพันธุ์ครับผม
อืม นะครับผมบาทที่นี่เจ้าเพชรเหนือเก่านี่เฮาได้เฮ็ดใบผสมเฮ็ดหลอดบ่ครับ
เพชรครับผม
เฮ็ดจนเนาะครับเนาะเฮาจำนายจังไดเนาะไอ้
ชุดหนึ่งสิบสองหลอดห้าพันครับ
สูตรหนึ่งสิบสองหลอดห้าพัน
ครับผม
นะครับผมบัตรเฮาเปิดการผสมตัวบ่พี
ผสมตัว ตัวละห้าพันครับ
ตอนนี้ผสมโตตัวละห้าพันได้รับฝากไว้บ่ครับไอ้
ครับผม รับฝากครับผม
รับฝากเนาะครับเนาะการการรับฝากจังซี่นี่ไอ้รับจังไดครับผมบอกสู้พี่สู้น้องเฮาฟังแน่
รับฝากสี่สิบห้าวันตรวจท้องครับ
สี่สิบห้าวันตรวจตรวจท้องในราคา
ราคาค่าเลี้ยงวันละร้อยครับ
ค่าเลี้ยงเอามือละร้อยป๊าดมาถือแต่อยู่ได้ยังบ่พี่
ครับมือละร้อย ก็ ช่วยเหลือกันครับ
ช่วยเหลือเกษตรกรโอ้พี่น้องหักหลายมาครับผมทีมงานเสี่ยโซ่ครับพี่น้องครับที่เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้องมีจิตมีใจโอบเอื้ออารีโอบเอาพี่เอาน้องเกษตรกรเฮาคนที่เพิ่นมาเลี้ยงควายใหม่นะครับพี่น้องนะครับผมเจ้าเพชรเหนือเก่านี่ก็เป็นบ่ธรรมดาเลยนะครับพี่น้องลูกขึ้นปางงางคู่จังว่าโอ้ยควายตัวนี้จังคักจังแน่
ขยายสายพันธุ์ครับผม
ลำต้นลำโตเพิ่นลักษณะเด่นเป็นจังไดเนาะครับเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับอ้ายครับ
อ่า ลักษณะเด่นครับ ลำตัวเขาจะได้สายจากเพชรอุดรครับเป็น
ลำโตเพิ่นสิยาว
ครับเป็นเนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดี
ครับสายเพชรอุดร
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบแปดครับ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นควายที่ลำต้นลำโตนี่ยาว
ครับ
แล้วก็อ่างลึกหนาใหญ่ดี
ครับ มันจะได้กระดูกของสายอุทัยมาบวกกับสายเนื้อของอีสานครับ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับขณะตอนนี้ครับพี่ผลงานออกมาแล้วไปไอ
ออกแล้วครับเริ่มทยอยแล้วครับ
เริ่มทยอยออกมาแน่แล้วนะครับผมเขารีดน้ำเชื้อมานี่ได้จักปีละครับจำหน่ายเกษตรกรเฮา
ครับ รีดน้ำเชื่อนี่ น่าจะประมาณสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนได้
ครับแต่ลูกที่ออกเลยเป็นลูกที่ผสมตัว ครับ
อ๋อนะครับผม ป้าพี่น้องถ่ายนี่ม่อนมึงขึงนะครับผมเป็นไทยบักนาวตัดได้พี่น้อง ครับอันไอครับไอจูงอ้อมไปทั้งหุ่นพี่น้องเขาได้เบิ่งถ่ายนี่
มาเพชรลูกเดิน มาลูกมาเดินลูก
โอ้พี่น้องใหญ่อีหลีควายตัวนี้ใหญ่ นะครับผมพี่น้องครับเพชรเหนือเก่านะครับพี่น้อง เป็นควายที่อาจ แนมเบิงซื่อๆดิมันเป็นขาหลังจักหน่อยในพี่อุ้ย หางเนาะ
ถอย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 ยืนขาหลังลูกถอยยืนยืนโอเค
ไอ้ครับวันนั้นจำเบอร์ได้บ่น้อยผมขอเบอร์ไว้ในประธานพี่หาน้องเฮาสนใจนำเสื้อหรือว่าอยากติดต่อเขาไปสอบไปถาม
จำได้ครับผม
ครับผม
เบอร์ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
ห้าหกเจ็ดหกครับ
ห้าหกเจ็ดหกนะครับผมนี่ก็คือเบอร์เบอร์ฟาร์มแมันบ่ครับหรือ
ครับ ครับผมครับ
ครับเบอร์ฟาร์มเลยเนาะโทรเข้าไปนะครับพี่น้องมีหยังกับกิงกลางเข้าไปหาพี่หาน้องเฮาสนใจอยากได้น้ำเสื้อนะครับพี่น้องเจ้าเพชรเหนือเก่านะครับพี่น้องเป็นควายที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับผม
ครับ
ปานนี้ก็นิ่งพร้อมนะครับที่สำคัญก็คือนิสัยใครหามย่านเตงเลงพี่น้องเพียงยังอยู่เพิ่นว่านะครับผมโอ้เขาทาของเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องเห็นโตจริงแล้วเด้อพี่น้องเด้อหน้าทางดังคมดีนะครับพี่น้องเป็นควายที่หน้าโตแม่นะครับพี่น้องเป็นควายผู้ที่งามลักษณะหน้าโตแม่หน้าเขาเปิดดีนะครับพี่น้องตาแต้มแก้มจำสายเพชรอุดรเฮานี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับพี่น้องครับก็คือชัดเจนหน่อยเนาะ
ครับชัดเจนครับผม
ครับผมโอ้นะครับผมมีโอกาสนะครับผมครูสิไปหาเสี่ยสู่หอดมองหอดบอลนะครับผมไปเยี่ยมหอดฟาร์มนะครับเปี่ยมชัยฟาร์มนะครับพี่น้องแต่พี่น้องเฮาเขาไปเสมอหน่อยเนาะ
ครับครับ
หาพี่หาน้องเฮาสนใจอยากเขาไปสอบไปถามหรือว่าไปศึกษาหาความรู้ อยู่ฟาร์มเฮาก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะ
ต้อนรับเสมอครับผม
ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกร
ต้อนรับทุกคนครับผม
นะครับผมสำหรับเมื่อนี้นะครับผมครูขอบบุญขอบคุณนะครับผมอ้ายนะครับผมแล้วก็ทั้งทีมงานเลยเนาะครับเนาะแล้วก็เสี่ยโซ่นะครับผมที่ให้เกียรติครูได้มาสัมภาษณ์สำหรับวันนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามและก็ให้การเบิ่งคลิปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคครับไอ้ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมไอ้ครับ